ไข่ปลาหมึกขายไม่หมดเก็บแบบไหนครับพี่วิธีเก็บพี่เก็บยังไงคะคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL สอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพสอนจากประสบการณ์จริงมากกว่า9 ปีนะครับทั้งใน YouTube ทั้งในช่อง TikTok ทั้งในแฟนเพจนะครับทุกคนฮะ ก็วิธีเก็บไข่ปลาหมึกที่ขายไม่หมดนะทุกคนคลิปนี้ผมจะมาบอกว่าเนี่ยครับปลาหมึกไข่นะครับไอไข่ตัวนี้ที่เราทำเองเนาะอันนี้จะเป็นไข่ปลาหมึกไข่ขาวชมพูนะครับเนาะไข่ขาวชมพูนะครับไข่หมึกอาเจนก็ทำได้นะครับทุกคนไข่หมึกอาเจนก็ทำได้ไข่ขาวชมพูก็ทำได้เนาะวิธีทำผมสอนไว้ในช่อง YouTube นะครับวิธีเก็บง่ายๆเลยที่จะทำให้มันอยู่ได้นาน 1-2 อาทิตย์ผมทำยังไงนะทุกคนนะเดี๋ยววิธีการเก็บนะครับมันจะแตกต่างจากการที่เราเก็บปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะเวลาไข่มันโดนน้ำมันจะเปื่อยนะมันจะยุ่ยนะทุกคนเนาะเราหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับเพื่อจะให้มันโดนน้ำของปลาหมึกเรานะทุกคนนะเพื่อคงรสชาติความอร่อยของไข่หมึกเนาะผมถ้าผมขายไม่หมดนะครับแต่เราอันนี้ไอ้นี่ยังไม่ย่างนะสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับปลาหมึกไข่ปลาหมึกที่เราทำนะครับที่ผมสอนทำในช่องเนี่ยมันสามารถเอาเก็บเนี่ยครับแช่ตู้ฟิตแข็งแบบนี้ครับตู้ฟิตตู้เย็นก็ได้นะโหเพื่อนๆนะถ้าไอตัวเนี้ยเก็บได้นานมากนะถ้าเราไม่เอามาแบบเอาออกมาขายนะเราเก็บไว้อย่างเงี้ยนะโห 2-3 อาทิตย์ได้นะ 1-2-3 อาทิตย์นะเนี่ยครับแต่ให้มันแข็งนะทุกคนนะให้มันแข็งเลยนะครับเอาออกมาเราจะเอาออกมาขายเราก็ไม่ต้องละลายน้ำนะครับแล้วก็บอกแกะออกมาแบบนี้ครับ แกะออกมาประมาณนี้นะครับเนาะน้ำเขาจะละลายเองนะครับเนาะเวลาเราเอามาตั้งตลาดนะทุกคนนะน้ำเขาก็จะละลายเองใช่ไหมซึ่งมันจะแตกต่างจากปลาหมึกเนาะเราต้องเอามาละลายน้ำแต่นี่เราทำสุกแล้วนะครับเราทำเสร็จแล้วอย่างเช่นขายไม่หมดเนี่ยผมก็จะแยกออกมาแช่ตู้ฟิตไว้เนี่ยอย่างเช่นวันนี้ผมก็จะเอาไปขายต่อนะครับเห็นไหมครับมันก็จะคงความรสชาติความสดความอร่อยของมันเหมือนเดิมเนาะเพราะมันไม่โดนน้ำนะครับทุกคนฮะไข่นะครับ หลังจากการขายไม่หมดนะครับเนาะหรือว่าเราจะทำไว้ก็ได้นะทุกคนนะถ้าเรามีเวลาเราจะทำไว้เนี่ยทุกคนก็เอาไปฟิตแข็งแบบเนี้ยเนี่ยครับโอ้อยู่ได้นานครับอยู่ได้นานเลยแหละ อย่างต่ำก็ 1-2 อาทิตย์นะครับประมาณ2 อาทิตย์นะอย่างต่ำอยู่ได้สบายสบายครับเนี่ยครับแต่ต้องใส่ตู้ฟิตนะทุกคนนะตู้ฟิตตู้เย็นแบบนี้ก็ได้นะตู้ฟิตแข็งก็ได้นะครับแบบนั้นนะผมมี2ตู้นะครับเนาะเราใส่ได้ทั้ง2ตู้นะครับสำหรับไข่ปลาหมึกที่ขายไม่หมดนะทุกคนนะ ซึ่งมันจะเก็บแตกต่างจากปลาหมึกนะทุกคนนะเราก็มีเวลาเราก็แยกออกมาก็ได้เนาะพยายามอย่าให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อปลาหมึกไข่ของเราเยอะเนาะของเรามันเป็นไข่แท้เนาะไข่ขาวชมพูนะครับไข่ขาวชมพูก็ได้ไข่ปลาหมึกอาเจนก็ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ไข่ขาวชมพูจะราคาถูกกว่าไข่ปลาหมึกอาเจนเนาะทำมาค่อนข้างกำไรเยอะกว่านะวิธีทำเหมือนเดียวกันเป๊ะเลยนะครับวิธีทำเหมือนเดียวกันเป๊ะนะทุกคนฮะเดี๋ยวนี้ไข่ปลาหมึกมันขึ้นราคาจากเมื่อก่อนในคลิปที่ผมสอนทำใน YouTube นะไว้คลิปข้างล่างนะผมจะสอนใส่ประมาณ70 กรัมเนาะเดี๋ยวนี้ผมจะลดเหลือ60 กรัมเท่านั้นนะครับเนาะผมจะลดเหลือ60 กรัมเท่านั้นนะเพราะไข่ปลาหมึกมันขึ้นราคามามากนะครับมันก็ลดลงไปไม่เยอะนะครับเนาะทุกคนเนาะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับทุกคนฮะวิธีการเก็บวิธีการถนอม ไข่ปลาหมึกผมก็มาทำคลิปให้ทุกท่านดูแล้วนะครับเนาะว่าจะทำนานแล้วนะครับก็ไม่ได้ทำนะครับไม่มีเวลาทำคลิปให้ดูนะครับพอดีไข่มันเหลือเนาะผมก็จะมาเก็บแบบนี้นะทุกคนเนาะวิธีทำอยู่ในช่อง YouTube หมดนะครับว่าใส่อะไรยังไงนะครับเนาะทุกคนนะในเรื่องปรับของอุณหภูมิให้ปรับเองเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่เก่งเหมือนกันนะครับนี่ผมปรับอยู่ประมาณเลข2ถึงเลข3นะในตู้ฟิตนี่นะทุกคนเนาะพอให้มันฟิตแข็งได้นะทุกคนนะฟิตแข็งได้นะครับเนาะพอให้มันฟิตแข็งได้นะครับยิ่งเราฟิตแข็งได้เท่าไหร่เนี่ยของของเราจะยืดอายุไปได้นานเท่านั้นเลยนะทุกคนเนาะเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวด้วยเนาะทุกคนเนาะปลาหมึกเราจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะครับเนาะหน้าหนาวหน้าหนาวหรือหน้าฝนก็ไม่รู้นะครับทั้งฝนทั้งหนาวนะครับเนาะ <laughs> โอเคนะครับทุกท่านเนี่ยครับข้อดีของการขายปลาหมึกคือเราเก็บได้นะมันสามารถถนอมได้นะมันสามารถเก็บได้หลายวันนะครับหลายชนิดนะครับเนาะบางสิ่งบางอย่างของขายถ้าเราขายบางอย่างนี่ผมไม่สามารถจะเก็บได้แบบนี้นะครับทุกคนฮะโอเคนะครับทุกคนฮะอยากมีอาชีพก็ลองไปศึกษาลองไปดูในช่องนะครับว่าผมสอนทำยังไงเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับทุกท่าน